สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปในเรื่องของการทำ backup คอมพิวเตอร์นะครับ หรือว่า backup server ที่เป็น Physical หรือว่าเป็น backup server ที่เป็น backup ทั้งเครื่องนะครับ ตัวอย่างเนี่ยก็คือเป็น backup ของ Linux นะครับ ตอนนี้เราเปิดโปรแกรม VEEAM จากนั้นเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นหน้าของ คอนโซลหรือหน้า dashboard ของ VEEAM นะครับ คลิกขวาเนี่ยครับ แล้วก็ทำการ Linux Computer นะครับ จากนั้นก็ default นะครับ next ตั้งนะครับ สมมติผมตั้งเป็น Linux Server นะครับตรงนี้ next ครับ จะเป็น solution next อย่างเดียวนะครับ inverter ของคอมพิวเตอร์ แล้วก็ใส่ ไอ พี นะครับ Credential เนี่ยเรากำหนดไว้แล้วนะครับ ตรงนี้สามารถ add ได้ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ next ครับ ต้องการ backup ทั้งเครื่องนะครับ หรือเป็น backup volume หรือ level file ก็สามารถทำได้ตรงนี้ก็กด next ครับ Repository ก็เลือกเป็น default เราสามารถกำหนดจำนวนวันที่เราต้องการเก็บนะครับ สิบ วัน อันนี้ผมเลือกเป็น default นะครับ ตรงนี้เรื่องของ enable application ตรงนี้ก็ default นะครับ next จากนั้น apply ครับ จากนั้นกด run ครับ run ก็จะก็ทำการ backup ทันทีนะครับ ตรงนี้ job นี้นะครับ เริ่ม process ในเรื่องของการ backup แล้วนะครับ ก็เห็นได้ว่า throughput วิ่งแล้วนะครับ processing rate ก็วิ่งแล้ว ห้าสิบสอง เมกนะครับดูครับ ก็ทำการ backup เสร็จแล้ว เรามาดูว่าใช้วิธีการเอ่อหมายถึงว่าเวลาเนี่ยเห็นไหมครับ ใช้เวลาไม่กี่นาทีนะครับฮาร์ดดิสก์ทั้งหมด ห้าร้อย กิกนะครับ แต่ว่าเจ้า VEEAM เนี่ยก็คือเข้าไป backup นะครับ ก็คือ transfer ข้อมูลนะครับ ประมาณ หนึ่ง กิก แต่ว่าใช้จริงก็คือหรือว่าทำการเป็น image file นะครับบีบ backup เนี่ยก็คือเหลืออยู่แค่ สี่จุดห้า นะครับ ตรงนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะเร็วนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถที่ตั้ง schedule ได้นะครับว่าเราต้องการทำการ backup ทุกๆวันหรือทุกๆกี่ชั่วโมงนะครับ โดยที่คลิกขวาที่ edit ของ job ที่เราสร้างมานะครับ เพียงเท่านี้ครับ คุณก็ปลอดภัยนะครับ หรือว่ามีการสำรองข้อมูลนะครับ แล้วก็ตรงตามในเรื่องของ internal audit ด้วยนะครับ ฝากไว้ แล้วคลิปถัดไปเนี่ยหรือคลิปก่อนหน้าเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการ restore นะครับ ก็ให้ทุกคนเข้าไปดูได้นะครับ ขอบคุณครับ